Samui Song นะครับ เป็นเอกเนี่ยได้ inspiration มาจากตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ใน Stranger on the Train เนี่ยชื่อว่ากาย สวัสดีครับทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ผมภวัฒน์สวัสดิ์ชัยเมธเป็นแอดมินเพจข้างหลังภาพยนตร์นะครับ เราเดินทางกันมาจนถึง อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะฮะก็คือเรื่อง Story Map Story Map มีความสำคัญอย่างไรต่องานออกแบบภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยผมมีเรื่องทำตกค้างไว้ใน อี พี ก่อนๆนะครับ ชื่อที่เรียกแบบชนิดของฉากจะมาเล่าเสริมไว้อีกนิดหน่อยก่อนที่จะผ่านไปในเรื่องอื่นๆ แบบฉากหลักๆที่เขาเรียกกันเป็นทางสากลเนี่ยนะฮะ อยากจะแนะนำไว้มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าฉากแผงเดียวนะฮะ frontal design แบบฉากที่เรียกการมองจากด้านหน้าในวงการภาพยนตร์เนี่ยในยุคแรกๆที่ภาพยนตร์เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นสมบัติที่โอนมาจากวงการฝั่งละครนะฝั่ง theater นะฮะ theater design แบบฉากในละครเวทีเนี่ยผู้ชมเนี่ยจะนั่งมอง เวทีหรือมองฉาก เผชิญด้านหน้าเลยหน้าหน้าตรงๆนะฮะ เป็นแบบนั้นมาในระยะเวลายาวนานเพราะฉะนั้นพอภาพยนตร์นำมาสร้างในยุคแรกๆเนี่ยแบบฉากที่ถูกสร้างเลียนแบบเนี่ยมักจะสร้างออกมาในความรู้สึกแบบที่ผู้ชมเนี่ยอยู่มองทางด้านหน้าด้านหน้าอย่างเดียวเป็น frontal view อย่างเดียวนะฮะก็จะออกแบบเป็นลักษณะ เผชิญหน้ากับคนดูนะฮะ เป็นด้านเดียวหลักๆเนี่ยเราก็เลยเรียกว่า frontal view แบบที่สองนะครับเราเรียกมันว่า L shape set design นะครับก็คือหลักๆคือมีแผงสองแผง ต่อกันเข้าเป็นมุมนะฮะจะมุมทางด้านซ้ายหรือมุมทางด้านขวาก็ได้เนี่ยหลักๆแล้วก็คือจะมีสองด้านเท่านั้นที่มาประกอบรวมกันนะฮะแล้วก็ควรจะมีพื้นแหละ จะมีเพดานหรือไม่เพดานนี่แล้วแต่แต่หลักๆโดยตัวกายภาพของของของฉากนั้นเนี่ยประกอบกันเกิดขึ้นเป็นมุมแล้วก็มีด้านหลักๆคือสองด้าน ฉากลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า L shape แบบที่สามเนี่ยเราเรียกว่า U shape นะฮะตัว U ตัว U shape หลักๆคือมีสามด้านเป็นหลักนะฮะมีด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังนะฮะส่วนมากก็ต้องมีพื้นนะฮะเพราะเราจะเห็นพื้นเป็นหลักมีเพดานหรือไม่มีเพดานก็แล้วแต่ ถ้าฉากถูกออกแบบมาแบบนี้เราเรียกว่าเป็นแบบฉากที่เรียกว่า U shape แบบที่สี่นะครับเราเรียกว่าแบบฉากสามร้อยหกสิบองศานะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นฉากที่มีสี่ด้านล้อมรอบเลยกล้องถ่ายทำจะอยู่ในตัวเซตฉากที่เหมาะกับการถ่ายทำประเภทซีรีส์นะฮะภาพยนตร์เรื่องนะฮะมันสามารถถ่ายได้ครอบคลุมหลายๆด้านนะฮะเปลี่ยนมุมยิงไปยิงกลับได้ มีพื้นและควรจะมีเพดานนะฮะเพดานเต็มหรือเพดานบางส่วนส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีการออกแบบให้ ถอดด้านใดด้านหนึ่งได้บ้างเพราะว่า เพื่อให้ อุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ grip บางอย่างที่ไม่สามารถเข้ามาทางประตูของฉากได้เนี่ยสามารถเข้ามา ทำงานได้ง่ายหรือว่าอย่างน้อยที่สุด ในการวางเฟรมนั้นแล้วเนี่ยมีด้านที่ไม่จำเป็นด้านที่ไม่ถูกเห็นเลยก็จะถูกถอดออกไปพักไว้ข้างนอกก่อนเพื่อให้การทำงานเนี่ยนักแสดงผู้กำกับทีมงานเดินเข้าออกตัวฉากได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเป็นการออกแบบล่วงหน้ากันไว้ก่อนนะฮะเพื่อให้ทำงานในระหว่างถ่ายทำได้ นะครับ ทั้งหมดนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราเรียกชนิดของฉากกันเป็น หลักๆเลยก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง Story Map อยากจะพูดถึงคำคำนี้ก่อนคิดว่านักเรียนภาพยนตร์เนี่ยหรือผู้ที่สนใจเนี่ยเรื่อง film grammar เนี่ย คงเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะฮะก็คือคำว่า screen direction นะฮะก็คือสิ่งที่ บอกให้เราทราบว่า subject นะฮะซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักแสดงนี่แหละจะเข้าเข้ามาในเฟรมเนี่ยทางด้านไหนเช่นในเฟรมว่างๆเนี่ยไม่เห็นเขาอยู่แต่เขาจะเข้าปรากฏตัวเข้ามาในเฟรมเนี่ยทางด้านซ้ายมือของเฟรมเราเรียกว่าซ้ายเฟรมหรือ นักแสดงอีกท่านหนึ่งจะเดินเข้ามาในเฟรม ทางขวาเฟรมอย่างนี้นะฮะเราก็เรียกว่าเขาเข้ามาทางด้านขวาและไปทางซ้ายอีกคนหนึ่งก็จะเข้ามาทางด้านซ้ายและไปทางขวา สิ่งนี้เราเรียกกันว่าเป็น screen direction มีความ จำเป็นต่อการเข้าใจแล้วก็จำภาพได้นะฮะของผู้กำกับของผู้กำกับภาพ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะฮะในช็อตต่างๆที่เขาจะเล่า ร้อยเรียงกันไปตามเนื้อเรื่องนะฮะถ้า คนไหนทำงานโดยที่ไม่ได้คำนึงถึง Screen Direction แล้วเนี่ยก็จะไปมีปัญหาในเรื่องการตัดต่อนะฮะ ไปมีปัญหาทำให้การเล่าเรื่องทางด้านภาพนะมีความสะดุดมาไม่มีความลื่นไหลคนดูมีความสับสนว่านักแสดงเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเข้ามาทางนี้แต่ขากลับกลับไม่กลับทางเดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งเป็น film grammar หลักๆเลยซึ่งผู้ทำภาพยนตร์เนี่ยเรียนแล้วก็ฝึกฝนกันผมคิดว่าในในยุคต้นๆเนี่ยมีนักสร้างภาพยนตร์เนี่ยที่เป็นบรมครูของของวงการภาพยนตร์เนี่ยแล้วก็ทุกคนก็ศึกษางานเขาเนี่ย เรียกว่าทุกโรงเรียนภาพยนตร์เลยแล้วกันก็จะต้องศึกษางานของอัลเฟรดฮิชคอกนะฮะ อัลเฟรดฮิชคอกเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยของคนที่สร้าง film grammar สำคัญสำคัญแล้วก็แล้วก็เอามาช่วยเล่าเรื่องด้วยซ้ำนะฮะ มีหนังภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งซึ่งผมอยากจะแนะนำถ้ามีคนสนใจอาจจะกลับไปไปดูนะครับเป็นหนัง ฮิชคอกที่มีชื่อเสียงเรื่องหนึ่งแล้วทุกคนก็จำจำได้นะฮะคือ Stranger on the Trains นะฮะซึ่งฮิชคอกเปิดหนังเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจมากเลยในเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ยคนแปลกหน้าสองคนที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยฮิชคอกใช้วิธีเปิดเรื่องโดยที่ให้ ตัวละครคนที่หนึ่งเนี่ยเดินจาก ลงจากรถแท็กซี่มาเนี่ย ใส่รองเท้าสีขาวเนี่ยแล้วเดินเนี่ยเวลาที่ framing ออกมาเนี่ยถ่าย close up แค่ช่วงเท้าเดินเนี่ยเดินจากขวาไปซ้าย ในขณะที่อีกคนนึงลงจากรถที่มาส่งเหมือนกัน ที่สถานีรถไฟเนี่ยเขาก็จะ framing ให้ตัวละครตัวนี้ที่ใส่รองเท้าสีดำเนี่ยเดินจากซ้ายมาขวาอยู่ตลอดเวลานะ หนังจะ montage ตัดกันไปตัดมาอย่างเนี้ยจนกระทั่งเข้ามาสู่ในโบกี้รถไฟแล้วก็ทั้งคู่ก็มาเตะเท้ากันโดยบังเอิญและเป็นที่มาของ cut ต่อไปที่กล้องรับขึ้นมาเป็นคนหนึ่งก็เริ่มเอ่ยปากทักทายผู้ชายอีกคนหนึ่งเป็นตัวอย่างคลาสสิกมากนะฮะของการใช้ Screen Direction มาแนะนำตัวละครที่ต่างกันนะฮะหนังสมัยนั้นเป็นหนังขาวดำนะฮะเขาเลยจำเป็นต้องใช้รองเท้าเนี่ยที่มันสีต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะแต่วิธีการเล่าเรื่องโดยการใช้ Screen Direction แบบนี้เป็นตัวอย่าง คลาสสิกตัวอย่างหนึ่งเลยที่ที่เราใช้ เรียนรู้และทำความเข้าใจว่า Screen Direction เนี่ยมันช่วยเล่าเรื่องได้อย่างไรนะฮะขอเข้าเรื่อง Story Map เลยนะครับแผนที่ของบทนะครับตัวอย่างแรกที่จะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะก็คือภาพยนตร์เรื่องไม่มีสมุยสำหรับเธอ Samui Song นะครับ ผลงานของเป็นเอกรัตนเรืองผมได้ออกแบบงานสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้นะครับ แผนที่ที่นำมาแสดงให้เห็นเนี่ย เป็นแผนที่ของตัวละคร เรียกว่าสามตัวหลักแล้วกันก็คือ เชอโรมนะฮะแล้วก็วิยดาซึ่งแสดงโดยคุณพลอยเชอร์มานเนี่ยเป็นผัวเมียคู่หนึ่งนะฮะมีบ้านใหญ่โตนะฮะอยู่ในต่างจังหวัดแหละเป็นบ้านคนรวยนะมีฐานะนะครับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะเล่นเป็นเจ้าของลัทธิใดลัทธิหนึ่งเนี่ยแหละเรียกว่าท่านเจ้าคุณนะฮะแสดงโดยพี่ปูวิทยานะครับ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือ ชื่อว่ากายนะครับ กายเนี่ยเป็นเอกเนี่ยได้ inspiration นะมาจากตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ใน Stranger on the Train เนี่ยชื่อว่ากายนะครับกายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะมามีผลต่อผัวเมียคู่นี้นะครับจากแผนที่ที่เราได้โชว์ให้เห็นเนี่ยเราได้ตั้งใจแต่แรกแล้วว่าบ้านของเจโรมและวิยดาเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันตกของกรุงเทพนะฮะคิดว่าเมืองกาญจนบุรีหรือราชบุรีเนี่ยน่าจะเป็นจังหวัดที่เราจะพบป่าหรือป่าโปร่งเบื้องต้นได้ในระยะเวลาไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับ แล้วในสุดเราก็เราก็คิดว่าเราจะหาบ้านที่มีฐานะแบบนั้นได้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มามองว่าผัวเมียคู่นี้จะต้องเดินทางไปหาท่านเจ้าคุณบ่อยๆเมื่อเรากำหนดให้บ้านเชโรมอยู่ในทางทิศตะวันตกของกรุงเทพแล้วก็จะต้องเดินทางไปมาอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจกำหนดจุดให้สำนักของเจ้าคุณเนี่ยลัทธิของเจ้าคุณเนี่ยอยู่ถัดจากบ้านของเชโรมไปเลยนะครับไกลออกไปนะครับ เป็นลักษณะที่ว่าต้องขับรถไปนะฮะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นในภาพยนตร์เนี่ยฮะจากคลิปที่ได้ตัดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ ผัวเมียคู่นี้กลับมาเนี่ยก็จะเดินทางจากซ้ายเฟรมมาสู่ขวาเฟรมนะครับ ตัวละครวิยดาเนี่ยเมื่อมีเหตุจะต้องเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยทะเลาะกับแฟนหรือว่า ในช่วงต้นเนี่ยก็จะขับรถออกมาที่เจออุบัติเหตุเนี่ยก็จะขับจากซ้ายเฟรมมาขวาเฟรมเหมือนกัน และถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยเวลาที่ กายเนี่ย เมื่อรับงานจากวิยดาแล้วที่จะมาฆ่ากับสามีเชโรมเนี่ย เขาจะขับรถจากขวาเฟรมเนี่ยกลับมาซ้ายเฟรมนะฮะเพราะว่าเขาอยู่เขาอยู่ในฝั่งกรุงเทพถ้าเขาจะไปทางเมืองกาญเนี่ยเขาก็จะต้องขับรถจากขวามือไป ซ้ายมือนะครับวิธีการ framing หรือวิธีการเล่าเรื่องในภาพอันนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากภายใต้เรียกว่าแผนที่ของของบทแผนที่ของเรื่องที่เราได้ ทำการ pre-pro ไว้ตั้งแต่ต้น ตัวอย่างที่สองที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับมาจากภาพยนตร์เรื่องรักที่รอคอย October Sonata เคยเล่าให้ฟังไปบ้างแล้วนะครับเรื่องนี้มี Story Map ที่สำคัญอยู่ชุดหนึ่ง Scenery ที่เราเรียกกันว่าโรงแรมแสนมุกนะครับแสนมุกโฮเทลมันเป็นสถานที่ที่สำคัญนะฮะเป็น scenery ที่สำคัญเป็นที่ที่นางเอกและพระเอกเนี่ยจะมาเริ่มต้นความรักกันที่นี่นะฮะแล้วก็จะ มีการกลับมา อยู่บ่อยครั้งในหลายๆปีนะฮะก็จะมีเวลาที่จะทำให้สถานที่เหล่านั้นมีความเปลี่ยนแปลง เริ่มทรุดโทรมเริ่มเก่าลงไปด้วยนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากแหละสำหรับการที่เราจะหา สิ่งที่จะถ่ายทำเพื่อเป็นแสนมุกโฮเทลให้ได้ภายในที่เดียวกันนี่คือที่มาของการที่พยายามค้นหาจิ๊กซอว์ ตัวสำคัญสำคัญที่จะมาประกอบร่างกันขึ้นเป็นสถานที่แห่งนี้จิ๊กซอว์ทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ ที่เดียวกันนะครับ ตัวล็อบบี้ของ โรงแรมแสนมุกเนี่ยเเราโชคดีมากเราค้นพบสถานที่ราชการแห่งหนึ่งเป็นสโมสรข้าราชการตำรวจนะครับก็เป็นโครงสร้างอาคารในยุคยุคนั้นเลยยุคยุคเดียวกับภาพยนตร์เป็นอาคารไม้ก็มีโครงสร้างที่สวยงามนะฮะมีความมีความมีขนาดที่เหมาะสมทีเดียวเลยแล้วก็ เราเพียงแต่เข้าไปทำการแต่งเติมด้วยขนาดงานสร้างที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนักนะครับก็ถือเป็น location ในฝันเลยทีเดียวนะฮะเราจะเห็นในภาพยนตร์แล้วก็ภาพที่ผมทำ Presentation ไว้ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยก็ก็จะเห็นได้ว่าเราได้มีการดัดแปลงไม่มากนักเลยนะฮะเสียดายว่าสถานที่แห่งนี้ตอนนี้ไม่ไม่มีอยู่แล้วนะฮะผมกลับไปเมื่อ สองสาม ปีหลังเนี่ยก็รู้สึกเขาจะรื้อทิ้งไปแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายบังกะโลเนี่ย เเคยเล่าให้ฟังมาแล้วครั้งหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยในสุดเราก็ตัดสินใจสร้างขึ้นมาใน concept ที่ว่าเป็นบังกะโลที่ถ้าบังกะโลไม่เต็มก็ไม่มีใครมาพักที่นี่หรอกเพราะว่าหาดมันไม่มีมันไม่สวยนะครับแต่ว่ามันมันเหมาะกับบริบทของเรื่องของเรามากกว่าแล้วเราก็พบว่ามันมันเป็นการ ไม่มีทางเลือกอื่นเราควรจะต้องสร้างมันขึ้นมาไอ้บังกะโลหลังเนี้ยเราถ่ายทั้งภายนอกและภายในแล้วเราทำให้มันเก่าไปตามยุคสมัยด้วยอันนี้อยู่ในจังหวัดระยองนะครับในบริเวณที่เราเรียกว่าคุ้งวิมานซึ่ง เราไปพบโดยบังเอิญตอนที่เราไป หาที่ที่ตั้งของป้ายโรงแรมนะฮะแล้วก็ทางเดินที่แสงจันทร์จะเดินกลับมาขึ้นรถกลับบ้านนะครับเราก็เหลือบไปมองเห็นไอ้เป็นเวิ้งน้ำเล็กๆแล้วมีโขดหินและมีที่ว่างอยู่ในพื้นที่ที่เพียงพอกับที่เราจะทำเซตได้จิ๊กซอว์สองตัวเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ติดกันแต่ก็อยู่ในบริเวณที่ พอมองเห็นกันและกันนะครับจิ๊กซอว์ตัวที่สำคัญที่ที่เล่าให้ฟังก็คือทำอย่างไรเราจะเราจะต่อเชื่อมสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยกันระหว่างบังกะโลกับตัว ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับเราจำเป็นจะต้องมี ตัวเชื่อมเนี่ยแล้วในที่สุดระหว่างที่เรา survey อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเราก็ได้แวะเข้าไปในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะ ก็พบว่าเราไปพบทิวทางเดินนะฮะแล้วก็บ้านพักเล็กๆนะฮะไม่ใช่เป็นบ้านเป็นบ้านพักข้าราชการมั้งเป็นสีออกเทาๆแล้วก็ตัวเป็นอาคารไม้ผมชอบโครงสีของอาคารเหล่านี้มากเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเอาสีเนี่ยมาใช้ในบังกะโลของเราตอนที่เราสร้างฉากนะครับ แนวทิวของต้นลั่นทมแล้วก็สองข้างทางนะฮะที่ที่เหมาะสมนะฮะกับยุคสมัยนั้นซึ่งเขาจะนิยมปลูก ต้นไม้นี้เอากันไว้ประดับสถานที่นะครับเราจำเป็นต้องมีตัวนี้ฮะเพราะว่าถ้าเราไม่มีตัวเชื่อมตัวนี้คนดูก็จะไม่เข้าใจว่าล็อบบี้โรงแรมแล้วเธอมาตรงนี้ได้ยังไงเมื่อเวลาเธอที่จะวิ่งกลับมาที่ล็อบบี้โรงแรมเนี่ยเมื่อเราประกอบสำเร็จเนี่ยหลังจากที่เราได้ได้ได้พบ location แล้วเนี่ยเราก็เลยมาลองมาวางเรียงกันดูตามแผนที่ที่เราได้สร้างไว้ในจินตนาการนะฮะก็จะพบว่าเราสามารถที่จะเล่าเรื่องได้นะฮะด้วยตัวอย่างอันนี้ครับก็จะทำให้เราเข้าใจได้ว่าเมื่อผู้ชมเนี่ยได้ชมภาพยนตร์ ในซีนเนี้ยใน sequence เนี่ยก็จะ มีความรู้สึกดูแล้วเกิดความเชื่อนะครับเชื่อในระดับ จิตใต้สำนึกละว่าตัวละครสถานที่แห่งนี้มันมีอยู่จริงแล้วก็เดินเข้าออกตามทิศทางที่ถูกต้องจริง ประโยชน์ที่ได้โดยตรงเนี่ยสำหรับในส่วนของทีมงานเนี่ยก็อาจจะกล่าวได้ว่าคนแรกเลยที่จะที่จะต้องรู้แล้วจะต้องถามเราอยู่เสมอก็คือ Location Manager นะครับที่หน้าที่หลักๆเขาก็คือผู้ หาสถานที่ถ่ายทำให้กับเรา Location Manager เนี่ยอ่านบทเขาก็จะมีภาพของเขาในหัวนะครับแต่ก่อนที่เขาจะออกไปทำงานเนี่ยเขาอยากจะฟังความเห็นของทั้งผู้กำกับแล้วก็ผู้ออกแบบงานสร้างว่า สิ่งที่พวกพี่ๆเห็นกันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะนอกจากเรื่องลุคและสไตล์ของสถานที่อายุของสถานที่แล้วเนี่ยมีความจำเป็นว่าจะต้องเข้าใจว่ามันอยู่ตรงไหนของกันและกันนะฮะเพื่อที่เขาจะได้มีภาพนั้นอยู่ในหัวช่วยเขาที่เวลาเขาออกไปหา location เนี่ยเขาจะได้ มีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะมีภาพในหัวไว้อ้างอิงมากขึ้นนะฮะถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยจะไม่ได้ตรงกับแผนที่ในจินตนาการทีเดียวนักแต่ว่า ด้วยกรรมวิธีของการถ่ายหนังด้วยการวาง composition ด้วยการถ่ายด้วยการเลือกมุมที่จะถ่ายเนี่ย ทุกคนมีแผนที่เดียวกันทุกคนจะสามารถช่วยกันสร้างภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ภูมิศาสตร์มีความเชื่อมโยงกันได้ด้วยสิ่งที่เราเรียกว่า Story Map หรือแผนที่ของเรื่องดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ครับ Story Map แผนที่ของเรื่องเป็นภารกิจแรกๆที่คนออกแบบงานสร้างเนี่ยต้องคำนึงถึงนะครับแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบละเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบโลกภาพยนตร์เรื่องเรื่องนั้นเป็นส่วนที่ช่วย ไม่ใช่เพียงแค่ Location Manager อย่างเดียวนะครับผู้กำกับผู้กำกับภาพทั้งหมดเห็นคล้องตรงกัน สรุปร่วมกันถึงภูมิทัศน์หรือแผนที่ที่เราสร้างขึ้นมานี้แล้วเขาก็จะมีภาพเหล่านี้ร่วมกันไปทั้งหมดทั้งทีมงานแล้วก็ช่วยให้การเตรียมงานในขั้นต่อๆไปจนถึงวันถ่ายทำเลยนะครับมีความ ลื่นไหลมีความสอดคล้องเดินเนินดำเนินทิศทางในการเล่าเรื่องไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วทำให้ภาพยนตร์นั้นมีความสมบูรณ์แบบขึ้นอีกประการหนึ่งนะครับพบกันในตอนต่อไปครับ